สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ทำการแพ็คต้นไม้ให้ลูกค้านะครับผม กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับเนื่องจากพอมีแบ่งอยู่เด้อครับผมนี่ครับไม้โบราณต่างๆนะครับกระถางนี้นะครับผมปรากฏว่ามีคนสนใจหลายท่านอยู่เด้อครับผมเนาะที่เป็นฟอร์มกอแบบนี้ผมบอกแล้วว่ากว่าจะได้เป็นกออย่างนี้ต้องใช้เวลาปีกว่านะครับ ก็เป็นอย่างที่ ได้รับความสนใจจากลูกค้านะครับขอบคุณในหลายๆทุกๆท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมทุกท่าน อันนี้ไปจังหวัดระนองนะครับผมเพิ่นซื้อเทื่อแรกนะครับปรากฏว่าเพิ่นซื้อไป สองสามกระถางบ่ได้ครับผมทุกท่านนี่ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ อุดหนุนนะครับผม นี่ครับฟอร์มกอได้รับความนิยมเป็นพิเศษเลยนะครับผมทุกท่าน นี่อันนี้เป็นไปจังหวัดหนองบัวลำพู อันนี้เป็นบอนสีหกหลงนะครับเหมาไปสองกระถางนะครับผมทุกท่าน อันนี้บอนสีไก่สุดสงวนนะครับผมล้นๆตะกร้าเลยนะครับผมเนาะต้นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ใบใหญ่นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมทุกท่านอันนี้เพิ่นรับไปรับไปสามกระถางแล้วก็ค่าท่านนี้นะครับเพิ่นอยู่อุบลนะครับผมเนาะ บอนสีของเฮาฟอร์มกอหลายๆต้นนะครับผมนี่ครับบอนสีกวนอูแผลงนะครับผมต้นนี้ก็ ทำจำนวนได้ช้านะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นของที่หายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับผมทุกท่าน ลูกค้าเพิ่นรับไปแล้วเด้อครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมผมก็ถ่ายไว้เป็นรูปความทรงจำของผมคือกันนะครับเป็นสตอรี่เป็นความทรงจำนะครับ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะครับผม พอทำการแพ็คเสร็จแล้วจะไปจัดส่งให้ที่ไปรษณีย์นะครับ เนื่องด้วยมีแต่ตะกร้าใหญ่ๆนะครับผมแค่ไม่กี่ตะกร้าก็เต็มรถแล้วนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์จากทางสวนนะครับ แล้วเราก็ทำการไปส่งที่ไปรษณีย์กันนะครับ
หัวหน้าที่ใส่เสื้อเท่
นี่ครับมารีวิวการจัดส่งนะครับผมเนาะ ราคาแต่ละกระถางนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ รวมทั้งหมดก็เจ็ดตะกร้านะครับ อยู่ที่ แปดร้อยกว่าบาทนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็คืออยากมารีวิวให้เห็นว่าต้นไม้ของเรานั้นเป็นฟอร์มใหญ่นะครับก็เลยต้องมีน้ำหนักที่เยอะนะครับผมสำหรับบางท่านอยากต่อกะเห็นใจนิดนึงนะครับผมทุกท่านเพราะว่า ค่าตะกร้าค่าจัดส่งก็ค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่าลูกค้าบางคนก็ใจดีดีนะครับผมเนาะเพิ่นโอนค่าส่งมาช่วยอีกต่างหากนะครับผม ที่ผมทำคลิปขอบคุณลูกค้าเป็นประจำนั้นก็เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ลูกค้าอุดหนุนนั้น ลูกค้าทุกคนนั้นเป็นผู้อุปการะคุณและก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกไปกับการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ